สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็มีของมา unbox อีกแล้วค่ะ สิ่งนั้นก็คือ เป็น Blackpink the album นะคะเวอร์ชัน Japan ค่ะ แล้วก็ของเรานะคะที่สั่งมานะคะก็จะเป็นเวอร์ชันของลิซ่าค่ะ จะหน้าตาเป็นยังไงมาดูกันนะคะสำหรับเรานะคะก็คือสั่งจากบ้านลิลี่ทีมนะคะลิลี่ทีมก็คือสั่งไปนานมากเลย ตอนแรกก็มัดจำไป 1,200 บาทนะคะ แล้วก็พอถึงเวลาของมาถึงเมืองไทยละก็มีเก็บเพิ่มนิดหน่อยนะคะ เป็นส่วนต่างค่าภาษีค่าขนส่งอีก 300 บาทนะคะ ชุดนี้ก็คือได้มาในราคา 1,500 บาทค่ะสำหรับชุดนี้นะคะมีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะสั่งจากลิลี่ทีมนะคะ ก็จะได้อันนี้ด้วย น่าจะเป็นแบบ แม่เหล็กแล้วก็เป็นกระดาษโน้ตนะอู้แล้วใครจะกล้าใช้เนี่ย แต่เดี๋ยวเอาไปติดตู้เย็นไว้สวยๆ แล้วก็ สิ่งที่ได้แถมมาอีกอย่างหนึ่งอันนี้น่าจะแถมมาจากลิลลี่ฟิล์มแหละเนาะก็คือ นี่ค่ะ แฟ้มใส่เอกสารอู้สวยมากเลยอะ่ะ คิดว่าคงจะเอาไปใส่ตู้โชว์มากกว่า สวยเลิศ นี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้นะคะ เขียนว่า Blackpink the album Japan version ก็มาแกะสิ่งนี้กันค่ะนี่นะคะคือผ้าถูกห่อเขาบอกมาเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มแกะกัน เอาไปกี่ไปเอว อ่ะฉีกไปแล้วกันนะนี่อุ้ยเร็วมากก็คือเห็นที่ญี่ปุ่นเขา unbox กันไปนะคะออกมาแบบสวยมากดูสิค่ะสวยมากลูกตึ้งตึ้งตึ้งไปเลย นี่ก็เข้าสู่นะคะไม่รีวิวอะไรแล้วเป็นการลูกสาวลองดูกันนะคะโอ้ยอัลบั้มของญี่ปุ่นเขาจะแบบกิ๊บเก๋อะแบบ เก๋ๆอะดูดิใครจะไปรู้ว่ามันคืออัลบั้ม นะคืออัลบั้มเพลงนะคะไม่ใช่หนังสือเรียนอะไรใดๆอุ้ยแต่แค่หนังสือเรียนปกอย่างนี้ก็เลิศมาก <laughs> ลูกสาว <laughs> สวยอ่ะโอ้ยมีสติ๊กเกอร์ติดมาเขียนว่าอะไรเดี๋ยวขอดูกันเขียนว่า Lisa version CD บวก60หน้า special photobook นะคะอันนี้ก็เดี๋ยวแกะแล้วกันจะเจออะไรบ้างเนี่ยโอ้ตื่นเต้นอ่ะอันนี้เราก็รู้คร่าวๆนะคะว่าจะมี photo booklet นะคะแต่ก็คือรูปเป็นรูปลิซ่าโอ้ยใครใครก็ถูกคิดไปเลยจ้าอันนี้ก็มี CD นะคะ CD เป็นรูปลิซ่าก็มี ticket prize card นะเป็นยังไงก็ไม่รู้แล้วก็อันนี้คือ photocard ลิซ่าก็คือจะเป็น photocard สุ่มนะในสุ่มก็คือจะมี4อันแต่เราจะได้แค่อันเดียวอ่ะนี่ โอเคค่ะแกะออกมาแล้วก็เป็นอย่างนี้นะคะเอาพลาสติกออกโอ้โหสวยงามอู้อู้อู้มีอะไรตกออกมาจากสมุดกัน นี่จ้า อ๋อนี่ก็คือ ticket prize card นะก็คือเป็นกระดาษเนี่ยแล้วก็แบบมีรูปน้องโอ้สวยมากเลยพอดูดูตายละฟินดีอ่ะโอ้ยรอดาวสาวน่ารักอ่ะก็อย่างนี้นะคะเป็น photocard อ่ะมาดูกันหนึ่งสองสามอู้
โอ้ยสวยมาก โอ้สวยมากอ่ะเอาไว้เดสโอ้ยลิซ่าลูกสาวค่ะฟังกูเรียกตอนนี้เองนะนี่นะคะก็จะเจอ อัลบั้มสีชมพูดำสวยมากโอ้ โหสวยมากใช่ไหมไม่ใช่แต่ว่าเป็นรูปเดียวกับการเมื่อกี้แต่ว่าคนละแอคกันเป็นชุดเดียวกันใส่เสื้อแบบของเรือเกาหลีด้วยค่ะโอ้สวยน่าสวยไปปังโอ้ยดีมากอ่ะโอ้ยน่ารักทุกคนโอ้ยอะไรมันจะดีขนาดนี้คือเปิดรูปไหนก็เจอแต่รูปลิซ่าสวยก็คือเหมือนแบบเสื้อลิซ่าเลยก็คือเปิดมาก็เจอแต่รูปลิซ่าแต่ว่าจะใส่หลายชุดมากนี่ก็เป็นน้องชุดเขียวอยู่ไหนใส่ปะสวยเนาะสวยอะคิดว่าจะไปแบบโฆษณาอะไรนะเล็กอะเพราะว่าแบบว่าโพสเล็กได้สวยมากเครื่องประดับก็เลิศสีผมสีเขียวนี้โอ้ยคุณอันนี้นะเสื้อนะเสื้อแบรนด์ไทยนะคะอะไรนะยี่ห้ออะไรสักอย่างนี่แหละแต่แบบเป็นแบรนด์ไทยที่แบบ go inter งาน handmade DIY อะไรสักอย่างเดี๋ยวขึ้นให้นะคะขึ้นในตัวหนังสือให้อันนี้ก็คือถูกนำมาใช้ใน MV ของแบล็คพิงค์บ่อยเหมือนกันโอ้ น้ำเปิดก็มาคือลิซ่าเป็นคนที่แบบเหมาะกับแต่งตัวแบบสวยสวยมากโอ้คือลิซ่าคนเดียวเอาอยู่จ้ะจะกี่ทรงผมจะกี่ชุดอะไรก็มาเลยนี่ทุกคนดูเอาไปเต็มเต็มเต็มอุ้ยสวยปะเอาแดงเอาเต็มจ้ะติดกันติดค่ะว้านี่ในอะไรอัลบั้มมันมีชุดอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาใส่ในรวมญี่ปุ่นหมดเลยดูดิสวยปะ นี่คือชุดดำนะถ้าใครดู Music How You Like That นะคะก็คือลิซ่าใส่ชุดดำเดสดำนี้เดินขึ้นไป โอ้ยสวยมากส่วนอันนี้อันนึงเป็นชุดน่าจะเป็นชุด Love Sick Girl หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด Love Sick Girl อันนี้ดูอะไรฝันร้ายนะดูลิซ่าแก้ฝันร้ายเมื่อกี้ลิซ่าสวยเลยสวยเลย คือเป็นคนที่แบบโอ๊ยอันนี้กูตายเลยค่ะตายเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะโอ๊ยแซ่บโอ๊ยสวยสวยสวยโอ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ยโอ้โอ้เยอะเยอะตึงฝันดีแน่นอนโอ้สวยมากโอ้หมดแล้วค่ะเอาหมดมีนะ30หน้าก็คือหมดแล้วแล้วก็ถัดไปก็คือจะเป็นเนื้อเพลงในอัลบั้มเวอร์ชัน Japan เลิศเลิศโอ้ยสวยงามแล้วก็เปิดได้ครั้งเดียวเพราะว่าเปิดก็เสร็จนี่ค่ะหน้าสุดท้ายนะคะจะเป็นอย่างนี้นะคะลูกน้องก็มีปกซีดีแล้วดูซีดีกันโอ้ยสวยมากทุกคนนี่ค่ะนี่จ้ะอ่ะดูจ้ะ นี่สวยปะเท่เท่เท่คูลคูจริง สวยมากเก็บไว้ก่อนนะคะ
นอกจากมีของลิซ่าแล้วก็ยังมีของอีกสามสาวนะคะ ก็คือแต่ละคนก็จะมีเวอร์ชั่นของตัวเองที่แบบเป็นปกรูปของตัวเองสำหรับใครที่แบบเป็นเมนใครคนใดคนหนึ่งอะไรอย่างนี้ ก็คือรักแบล็คพิงค์หมดนั่นแหละ แต่ก็แบบฉันเมนคนนี้อย่างเงี้ย ก็ซื้อเก็บของเมนตัวเองไว้ก็คือฟินสู่ขิตนะจ๊ะ ไม่ต้องคิดอะไรใด ๆ เลยสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เป็นรีวิวเล็กๆของเรานะคะ และยังไงพบกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวจะมีสินค้าหรือว่าของอะไรเกี่ยวกับ Blackpink ที่เรา F ไว้สั่งไว้นะคะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ บ๊ายบาย